อันนี้ในสวน ค่ะพี่น้อง <laughs> หก เห็ดปวก ดอกที่หนึ่ง ไม่เก็บนะคะ ให้เป็นเชื้อไม่เก็บค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะอีกดอกหนึ่งค่ะ ไม่เก็บนะคะเดี๋ยว เอาไม้ปิดเอาไว้ค่ะให้เขาเป็นเชื้ออยู่นี่ อยู่ใกล้ๆกันกับดอกแรกนะคะเห็นไหม ปิดไว้ค่ะเดี๋ยวไก่ ไก่จะมาจัดการเพราะฉะนั้นเราปิดเอาไว้ นี่ นะคะไปดูอีกค่ะ นี่ <laughs> อีกดอกหนึ่งนี่ให้เขาเป็นเชื้ออยู่นี่นะคะ ไปดูอีก ในกอไผ่ กอไผ่ของเรา ไปดูอีกค่ะ อู้ นี่ค่ะเห็นบ่เห็นบ่ ขวดอุ้ยอันนี้แห่งดอกใหญ่ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง อันนี้ก็ให้เป็นเชื้ออยู่นี่แหละนะคะ นี่ นี่อันนี้ดอกใหญ่มากเลย เอาไม้ปิดเอาไว้ อ่าเพราะว่าอะไรไก่ ไก่เขาจะมาเขี่ยมาจิกกินจนหมดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเล็กๆน้อยๆเราก็จะไม่เก็บนะคะให้เขาเป็นเชื้ออยู่นี่แหละ เนี่ยที่เรา ไม่ได้เก็บทุกๆปีนั้นน่ะ ที่จริงเห็ดมันจะเกิดทุกปีแหละ แต่เราไม่ทันไก่ เห็นไหมคะพี่น้อง เอาอยู่นี่เด้อ